โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ครับเดี๋ยวพี่จะปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์คลึงเน้นทีมเดียวที่จะเลือกเกมเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเกาโชสลาอิตาลีครับอตาลันต้าอันดับสามจะเปิดบ้านเจอกับเลชเช่อันดับสิบเจ็ดอตาลันต้าหกสิบสี่แต้มจากการชนะสิบเก้าเสมอเจ็ดแพ้เจ็ดนะครับเกมล่าสุดบุกชนะ เอ ซี มิลานหนึ่งต่อศูนย์ครับกาสเปรินีไม่มีโคลาซินักกับจารุกาสกามาก้าที่ยังเจ็บนะครับตัวหลักก็อีซักฮีนคุมเกมรับตัวริมเส้นก็ฮวนกวาดาโดกับซัปปาคอสตานะครับตรงกลางมีทั้งเอเดซอนกับมาเทนเดรูนนารุก็มาริโอปาสลิดอาเดโมล่าลุกแมนชาวเลเคตาเลเลอร์ข้างหน้ามาโตเรเตกีเป็นตัวเลือกนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขณะที่เลชเช่ ยี่สิบหก แต้ม จากการชนะ หก เสมอ แปด แพ้ สิบเก้า เกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับโคโบไปเละ ศูนย์ต่อสาม นะครับ มาโกจามเปาโลครับ มีบาบิรอตโตคุมเกมรับตรงกลางลัสนาคูริบาลีกับรามาดานีนะครับ นาลุกก็โตเตโมเรนเต้ ซานติอาโกเปเรตติ กองหน้านิโคล่าเคิร์สโทวิก นัดแรกเจอกันอตาลันต้าบุกถล่ม สี่ศูนย์ ครับ ตามหน้าเสืออตาลันต้าเป็นต่อเยอะแน่นะครับ เอาง่ายๆแม่อตาลันต้าเนี่ยชนะมา สอง เกมติดอาจจะสายกันไปในการลุ้นแชมป์นะครับ ก็ต้องพยายามรักษาอันดับในแชมเปี้ยนลีกในขณะที่เลชเช่เนี่ยสิบนัดหลังสุดเสมอ สอง แพ้ แปด ไม่ชนะใครหนีตกชั้นนะครับ ดูแล้วไม่น่ารอดครับอตาลันต้าคืนฟอร์มครับ พี่เจตมองว่าประตูแรกมาไวน่าจะไหล จริงๆตาม เจ็ด แต้มโดยทฤษฎียังลุ้นแชมป์ได้นะครับ ประตูแรกมาไวน่าจะไหลครับอตาลันต้าจะเปิดบ้านชนะขาดถึง สอง ประตูได้ ให้เชียร์อตาลันต้าเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับ ขอทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย